2 1 กลับขึ้นมา พนมมือสูงด้านบน ยืดลำตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านขวา กดก้นไว้ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงขวา เอียงตัวลงซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงขวา ให้เรารู้สึกตึงที่สีข้างด้านลำตัวนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกเอียงตัวลงซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ทีนี้ค่อยๆเอียงตัวลงทางด้านขวาแล้วค้างไว้ ปล่อยมือขวาลง ใครได้อยู่แค่นี้ ใครได้กว่านี้ ค่อยๆเลื่อนมือลงไป นำข้อศอกแตะพื้น ยืดลำตัวขึ้นด้านข้าง เปิดลำตัวขึ้นด้านบน มือซ้ายแนบใบหู 5 ก้นอย่ายก เข่าอย่าลอย 4 3 2 1 กลับขึ้นมา หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านซ้าย เอียงสุดแล้วค่อยๆวางหลังมือลง ยืดลำตัวขึ้น วางข้อศอกลงไปได้ไปเลย พลิกลำตัวขึ้นหงาย 5 4 3 2 1 กลับขึ้นมา คุกเข่าขึ้นมาค่ะ นั่งทับส้นเท้าตัวเอง แล้วหมอบลง หน้าผากติดพื้น หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ตั้งเข่าขึ้นมา จิกปลายเท้าแล้วดันก้นขึ้นสูงเป็นดาว หายใจเข้ากระดกส้นเท้าก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือค่ะ ค้างเอาไว้ก่อน ค้างไว้ในท่านี้ กดสะโพกลง ตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้านะคะ นำเท้าขวาไปคู่เท้าซ้าย ดันก้นขึ้นสูงเป็นดาวหายใจเข้ากระดกส้นเท้าก้าวเท้าขวามาก้าวเท้าซ้ายมาให้ถึงมือค่ะ ค้างไว้ท่านี้ ตามองตรงไปหลังตรง กดสะโพกลงเยอะๆ หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง นำเท้าซ้ายกลับไปคู่เท้าขวา ดันก้นขึ้นสูงเป็นดาวหายใจเข้าลึก หายใจออกช้า หายใจเข้าค่อยๆเดินมือมา เดินเท้ามาให้ถึงมือค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งมือเป็นใช้ปลายนิ้วแตะพื้น ยืดหลังตรงขึ้นมา เงยหน้ามองตรงไปด้านหน้าแล้วเข่าด้านหลังตึง โน้มลำตัวลงมาด้านหน้าเล็กน้อยให้ตึงที่เส้นใต้เข่านะ 4 3 2 1 งอเข่าลงเล็กน้อยค่ะแล้วยกมือขึ้นยืดลำตัวขึ้นชูมือพนมมือสูงดึงแขนขึ้นไปด้านบนหายใจออกลดมือลงพนมมือกลางอก กลับมา เขย่งส้นเท้านะคะอีกครั้งนึง ยังมองอยู่นะ หายใจเข้านะคะวาดแขนขึ้นแล้วยกส้นเท้าขึ้นด้วย ยืดลำตัวขึ้นไปดึงลำตัวให้ยาวขึ้นหายใจออกวาดมือลง หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้นยกส้นเท้าขึ้น หายใจออกวาดมือลง หายใจเข้าวาดมือขึ้นมา ยืดลำตัวขึ้น หายใจออกวาดมือลง หายใจเข้ายกมือแล้วกระดกส้นเท้า หายใจออกวางลง ทีนี้หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้นนำมือมาประกบกันแล้วค่อยๆหมุนตัวไปทางด้านขวา5 4 3 2 1กลับมา วางเท้าลงวางส้นเท้าลงก่อนหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งวาดแขนขึ้นแล้วยกส้นเท้าประกบมือกันแล้วค่อยๆหมุนตัวไปทางด้านซ้าย5 4 3 2 1กลับมาตรงกลางมือกดเอวด้านบนนะคะดันสะโพกมาด้านหน้าแล้วยืดอกขึ้นค่อยๆเอนตัวหลังลงค่อยๆเอนหลังลงปล่อยศีรษะลงไป หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง พับลำตัวก้มลงมาด้านหน้า หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ดันสะโพกไปด้านหน้ายืดอกขึ้นแล้วเอนหลังลงไป หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกพับลำตัวก้มลงมาด้านหน้า ช้าๆไม่ต้องรีบหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมาดันสะโพกมาด้านหน้าแล้วยืดอกแอนหลังหายใจออกนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางพับลำตัวก้มลงมาหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง กลับมาตรงกลางดันสะโพกไปด้านหน้าและยืดอกแอนหลังแล้วค้างไว้5 4 3 2 และ 1กลับขึ้นมา พับลำตัวลงมาด้านหน้า5 4ก้มเยอะๆให้รู้สึกใต้ขาเส้นใต้เข่าตึง3 2ครั้งก้มค้างไว้ค่อยๆเลื่อนมือลงมาค่ะ จับข้อเท้าแล้วดันลำตัวเข้าหาหน้าแข้งเข้าหาต้นขา3 2 1ค่อยๆกลับขึ้นมา โอเคยืนหัวเสือค่ะไหว้พระอาทิตย์กัน หายใจเข้าวาดแขนขึ้นขมิบก้นแขม่วท้อง หายใจออกวาดมือลงจับข้อเท้าพับลำตัว forward วางมือข้างเท้าถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆค่ะเท้าซ้ายปลาย plank วางเข่าแล้วยกอก ไม่ไหวนอนคว่ำหายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง downward หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือก้าวเท้าซ้ายมาค่ะมือจับข้อเท้าพับลำตัวก้มลงมา forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง มือจับข้อเท้าพับลำตัว forward วางมือข้อเท้าไว้ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังไกลๆเท้าขวาปลาย plank วางเข่าแล้วยกอก หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง downward หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าซ้ายมาให้ถึงมือก้าวเท้าขวามามือจับข้อเท้าพับลำตัว forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวาดมือลงจากข้อเท้า forward วางมือข้อเท้าไว้ถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆเท้าซ้ายปลาย plank วางเข่าแล้วยกอกค่ะ สไลด์ตัวขึ้น upward หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง downward หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือก้าวเท้าซ้ายมามือจับข้อเท้าพับลำตัว forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้นขมิบก้นแขม่วท้องหายใจออกวาดมือลงจากข้อเท้า forward วางมือข้อเท้าไว้ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังไกลๆเท้าขวาปลาย plank วางเข่าแล้วยกอก หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง down หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าซ้ายมาให้ถึงมือก้าวเท้าขวามามือจับข้อเท้าพับลำตัว forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวาดมือลงจากข้อเท้า forward วางมือข้อเท้าถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆเท้าซ้ายปลาย plank วางเข่าแล้วยกอก หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง downward หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือก้าวเท้าซ้ายมาจับข้อเท้าพับลำตัว forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวาดมือลงจากข้อเท้า forward วางมือข้อเท้าถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังไกลๆเท้าขวาปลาย plank วางเข่าแล้วยกอกลงมา ไม่ไหวนอนคว่ำลงมาหายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง downward หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าซ้ายมาก้าวเท้าขวามาค่ะจับข้อเท้าพับลำตัว forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวาดมือลงจากข้อเท้า forward อีกรอบนึงวางมือข้อเท้าถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังไกลๆเท้าขวาปลาย plank วางเข่าแล้วยกอก หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward หายใจออกดันก้นไปด้านหลัง down หายใจเข้ากระโดดส้นเท้าก้าวเท้าซ้ายมาให้ถึงมือก้าวเท้าขวามาค่ะจับข้อเท้าพับลำตัว forward หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวาดมือลงจากข้อเท้า forward วางมือข้อเท้าถอยเท้าขวาไปด้านหลังไกลๆเท้าซ้ายปลาย plank วางเข่าแล้วยกอกหายใจเข้าสไลด์ตัว